สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับพบกับไอ้ผมเคยนะแอดมินเพจบ้าน SketchUp นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามแฟนเพจนะโอ้โหเยอะมากๆหลังจากที่ได้ปล่อยนะครับนะในส่วนที่เป็นคลิปนะครับแล้วก็เป็นโพสต์นะเกี่ยวกับที่ผมเองนะครับกำลังก่อสร้างนะครับออฟฟิศใหม่แล้วก็บ้านด้วยนะครับเป็นคล้ายๆกับบ้านออฟฟิศนะครับนะที่จะใช้เป็นนะครับในการนะทำงานเผยแพร่นะครับ นะความรู้ดิจิตอลนะครับนะเรียกว่า Digital Transformation Center นะอยู่ที่มวกเหล็กนะครับใกล้ๆกับปากช่องนี่แหละนะครับบรรยากาศดีมากรถไฟรางคู่มานะครับใกล้สถานีรถไฟติดกับโรงเรียนนานาชาตินะครับก็ผมนะครับ คืออย่างนี้ ผมนะครับไปนะครับ คุยกับช่างนะครับนะเรียกช่างรูแล้วกันนะครับก็เป็นช่างท้องถิ่นนะครับฝีมือดีนะครับก็มาคุยกันเรื่องอยากก่อสร้างนะครับผมก็ไปเขียนแบบนะครับไปให้สถาปนิกช่วยออกแบบด้วยแล้วผมก็ออกแบบด้วยนะก็คือ คุยกันนะครับนะคือผมก็ไม่ใช่ออกแบบคนเดียวเพราะว่าไม่มีความสามารถอยู่แล้วผมเป็นวิศวกรเนาะก็ให้สถาปนิกมาช่วยปรึกษานะครับก็สุดท้ายได้แบบมาปุ๊บนะครับก็ได้โมเดลด้วย ต่อไปปุ๊บผมก็ต้องมาคุมงานเอง พอดีผมพยายามให้บ้านเนี่ยนะครับไม่ถึง150ตารางเมตรเพื่อจะให้เจ้าของบ้านสามารถคุมงานเองได้นะครับแล้วก็ span ของมันก็ไม่ให้เกิน4เมตรนะครับแล้วก็ไม่มีคานยื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามกฎหมายนะก็สุดท้ายแล้วนะครับเราก็ได้แบบขึ้นมานะแบบนี้ครับแล้วก็เราก็มาคุมงานเองนะครับก็ทำโมเดลขึ้นมาก็มีนะครับเมื่อวานซืนนี่ผมกำลังทำงานผนังนะครับก็ใช้ก่ออิฐมวลเบานะครับ15เซน ก็ช่างก็บอกว่าช่วยเขียนแบบให้หน่อยนะจะได้ วางรูปแบบอลูมิเนียมหน้าต่างอลูมิเนียมแล้วก็หน้าต่างประตูนะครับผมก็คุยกับนะครับพี่แก้วนะทั้งแก้วนะครับพอดีเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระจกก็คุยกันปุ๊บก็ได้ขนาดหน้าต่างที่ sizing ได้พอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงหน้าต่างเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการให้ detail อีกทีนึงแต่ขนาดเนี่ยเผื่อไว้ก่อนนะครับก็มาเขียนแบบนะครับออกมาปรากฏว่าผมก็ส่งให้ช่างปริ้น ปรากฏว่ามันผมทำแบบเนี้ยในเวลาแค่นะครับ2ชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่ดิ2ชั่วโมงไม่ใช่25นาทีหลายคนบอกว่ามันจริงหรือเปล่า คนเราจะทำแบบได้ยังไงแบบเนี้ยนะละเอียดแบบนี้ให้ช่างนั่งงานได้ในเวลา25นาทีทำได้ยังไงผมบอกว่าทำได้นะทำได้ เขียนแบบในเวลา25นาทีทำได้แต่ต้องห้ามใช้ AutoCAD ถ้าใช้ AutoCAD ใน25นาทีไม่ได้นะครับต้องใช้โปรแกรม layout นะใช้ระบบ BIM นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองนะครับไม่ใช่เป็นคนเขียนแบบบ้านเป็นหลักนะครับแต่ผมงานแบบนี้ครับ ผมออกแบบพวกโรงไฟฟ้า นะครับเป็นพวกสิ่งแวดล้อมนะครับพลังงานทดแทนพวก environmental นะครับพวกนะครับงานเครื่องกลไม่ได้จ๋าเป็นงานพวกนะครับ low pressure นะครับ low ไม่ได้เป็นพวกนะครับ งานขนาดแบบว่านะ high quality อะครับไม่ใช่ high quality เขาเรียกอะไรงานขนาดใหญ่แบบปิโตรเลียมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพวก natural gas เนี้ยไม่ใช่นะเป็นพวก biogas อย่างเงี้ยครับผมใช้ layout มาอยู่แล้ว นะครับผมสร้างทีมขึ้นมาตอนนี้ณวันนี้เลิกใช้ AutoCAD แล้วผมบอกได้เลยว่าเรา ไม่ใช้ AutoCAD ครับ คือใครใช้ก็อันนั้นก็โอเคนะ แต่เราไม่ใช้ AutoCAD แล้ว 2D นะครับ 2D นะ AutoCAD 2D เราไม่ใช้ครับ เพราะว่ามันเสียเวลามากในการทำงานครับ ในกรณีนี้ถ้าเราเขียนแบบนี้ครับ เราต้องจ้างนะครับ คนเขียน CAD นะครับ ซึ่งหายากมาก แล้วต้องคิดแบบเราเนี่ยบางทีต้องทำหลายวันด้วย เพราะว่าต้องจ้างเขา มันจะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราจะสร้างเองได้ครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันสร้างอย่างนี้ได้ยังไง มันสวยอย่างนี้ก็ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลย ลองดูนะครับ ผมรีวิวให้ดูเฉยๆนะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมีซีรีส์ ปีที่แล้วมีซีรีส์ Zero to Hero นะครับ SketchUp พื้นฐานนะ เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว ผมตั้งใจว่าจะทำ Basic 2D Drawing โดยให้คนที่เขียน AutoCAD ไม่เป็น ให้ลองใช้ layout ทำงานเหมือน AutoCAD เดี๋ยวกำลังคิดคอนเทนต์อยู่นะครับ ก็คิดว่าจะเริ่มต้นนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ละซีรีส์นี้ เพื่อให้ทุกคนเรียน 1 ปี ปีที่แล้วเนี่ยเรามี Zero to Hero 88 ตอน Basic SketchUp นะครับ ถ้าใครตามผมตลอดนะ จะเก่งเลยนะครับ หลายคนนี่บอกว่าอยากจะเก่งแต่ไม่ฝึก อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ ไม่เก่ง อย่าเก่งแต่ไม่ฝึกอ่ะ เดี๋ยวก่อนโน่นนี่นั่นงานยุ่งนั่นอยู่นี่นะ มันก็ ปีผ่านไปเรื่อยๆ 2 ปี 3 ปีก็เหมือนเดิมนะครับนั้นเริ่มต้นเลยนะครับ วันแรกมันยากเสมอ แต่วันที่2เนี่ยมันยากกว่า เพราะอะไร วันที่2จะหยุดไงนะครับ วันแรกแม่งยากแล้ว วันที่2แม่งโคตรยากเลยนะครับนะ ถ้าเราพ้นวันที่2ได้ วันที่3เริ่มดีขึ้นนะครับ นั่นไง เราต้องเริ่มนะครับ ต้องเริ่มนะ ต้องเริ่มนะครับ ไม่รู้จะยังไง เริ่มนะครับ เริ่มเสร็จปุ๊บวันที่2เนี่ย ต้องต่อนะ <laughs> ไปต่อนะครับนะเรามาดูก่อนเป็นยังไงนะฮะเนี่ย detail มันละเอียดมากนี่อันนี้คือบ้านเป็นอย่างนี้นะครับนะ ผมทำเวลา 25 นาทีไง ดูเคล็ดลับนะครับ ถ้าเรามี layout แบบนี้ครับ โปรแกรม layout ที่มากับ SketchUp นะครับ ให้เราคลิกขวานะ แล้วเรากด Open with SketchUp มันจะไปเปิดนะครับ ไฟล์ที่เรียกว่า 3D model ขึ้นมา ซึ่งบอกไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่ AutoCAD นะครับ มันเลยลิงก์กับ 3D model ในโปรแกรม BIM นะครับ หรือโปรแกรมขั้นสูงเนี่ย มันจะมี 3D model แล้วก็ ในส่วนที่เป็นตัว 2D พร้อมกัน แต่กับ SketchUp ครับ ไม่ใช่ครับ SketchUp เนี่ยมันจะใช้รูปแบบที่เรียกว่าเราขึ้น 3D model มาก่อน แล้วส่งภาพฉาย แต่ละด้าน อย่างกรณีนี้ครับเนี่ยบอกว่าภาพด้านซ้ายด้านติดถนน ทางเข้า ด้านซ้ายคือด้านติดถนนทางเข้า คือตรงไหนของบ้านครับ คือผมคุยกับช่างรู้เรื่องนะ ด้านซ้าย ถ้าเราดูตรงนี้ครับเนี่ยอันนี้คือด้านซ้าย นี่ครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมซึ่งตรงนี้คือผนัง ซึ่งผมก็ทำผนังขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับให้ช่างเห็นว่าตรงนี้ เข้าใจไหมครับ เนี่ย บางครั้งเราต้องการเปลี่ยนแบบ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากเสริมหน้าต่างแต่ละจุดครับ การแก้แบบมันยากนะ มันเหนื่อยด้วย แต่ถ้าเราทำแบบนี้ครับ เราสามารถจะทำได้เลยทันที สมมุติผมต้องการที่จะแก้ไขแบบ โดยการเอาผนังด้านนี้ออกไป ผมใช้ Basic Tool นี่แหละนะง่ายๆครับ แล้วคานนี้ก็หดออกไปครับ ออกไปเลยก่อนนะ โอเค แล้วก็ตายแล้วผนังด้านนี้ไม่มี ผมเขียนใหม่ได้ไหม เปิดไว้ก็ได้ครับสมมตินี่เป็นอย่างนี้ครับเปิดอย่างนี้ ดูนะ แบบมันต้องเขียนใหม่นะ หลายด้านนะครับเนี่ยต้องเขียนใหม่นะ ผม save ครับ เดี๋ยวค่อย unsave นะ <laughs> แล้วกลับมาที่ layout ครับ ดูนะ คลิกขวา ออกมา auto อยู่แล้วครับปุ๊บเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่า อาคารของผมจะเปลี่ยนขนาดไปแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนเองหมดเลยครับเห็นไหมเห็นไหมครับภาพเปลี่ยนไปแล้วไหมตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ย มันอัปเดตเอง auto เห็นไหมครับแล้วตรงนี้ dimension ตรงนี้ที่มันหายไปเนี่ยผมก็แก้เองครับ ด้วยวิธีนี้นะครับผมสามารถที่จะแก้ไขแบบอะไรก็ได้อย่างรวดเร็ว นะครับตรงนี้หน้าต่างตรงนี้นะอยากเปลี่ยนแบบถูกไหมแล้วก็มาที่เวลาผมอัปเดตหน้าต่างอ่ะ ในอนาคตอ่ะผมไม่ต้องเสียเวลามาแก้แบบใหม่เอง อันนี้ห้องน้ำเป็นกระจกบานเต็มนะครับ3.60 เมตรเอาไว้ชมวิว นะครับสมมติผมต้องการที่จะแก้ นะครับ ผมอาจจะใส่อะไรบางอย่างเข้าไป ผมต้องเฟรมเพิ่มอย่างนี้สมมตินะ สมมติกระจกเนี่ยมันมีปัญหาแล้วหาไม่ได้3.60 เมตรบานเต็มนะครับ เป็นกระจกเต็มเลยก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอย่างเงี้ยสมมตินะ แล้วผมก็มาอัปเดตอย่างนี้ เราไม่ต้องมาเขียนแบบใหม่นะอันนี้ผมขอรีวิวนะเพราะว่าใครไม่เคยใช้นะครับก็จะรู้ว่าเนี่ยเราก็แค่ save ครับ save ปุ๊บเนี่ยแบบ drawing ครับมันก็จะอัปเดต เห็นไหม นี่แหละครับคือกลยุทธ์ในการทำงาน layout ครับซึ่งผมคาดหวังว่าอนาคตจะดีขึ้นกว่านี้นะครับนะ layout นะซึ่งตอนนี้ก็มันต้องมีแบบ semi auto อะนะครับบางโปรแกรม BIM มันอาจจะ auto ผมไม่แน่ใจว่า auto แค่ไหนนะไม่เคยใช้แต่เบื้องต้นแล้ว layout เนี่ยก็ auto เหมือนกัน semi auto แล้วกันนะเห็นไหมครับนี่คือหลักการทำงานนะนั้นหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกทำได้25 นาทีคิดในใจนะจริงๆไม่ใช่ครับเพราะถ้าเราใช้กระบวนการเดิมๆเนี่ยมันทำแบบเดิมลากทีละเส้นน่ะต้องกี่แบบครับเนี่ย1 2 3 4 4ด้าน แล้วเวลาแก้แบบทีแก้หลายด้านถูกไหมครับนั่นคือการใช้ AutoCAD 2D ครับมันเสียเวลา waste time นะครับผมใช้กับงานตัวเองแล้วครับ5 ปีแล้วไม่ต้องการ AutoCAD อีกเลยใช้ SketchUp layout อย่างเดียวนะครับลูกค้า happy งานล้นมือเลยส่วนบ้านผมเองผมก็ใช้ layout ครับและนี่คือเคล็ดลับนะครับที่ผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยวยังไงผมมีคลิปแน่นอนปีนี้นะเคล็ดลับวิชานะครับ layout นะครับเพราะปีนี้เราทำเคล็ดลับวิชา SketchUp ไปแล้วนะครับก็แน่นอนนะติดตามเลยวันนี้ปีนี้จะมี layout มากขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับนะเรียนรู้การเขียนแบบซึ่งอายุเท่าไหร่ก็เขียนได้นะครับ